วันนี้เราก็จะมาเปิดกล่องสุ่มจิ๋วกันนะคะ เราเริ่มตั้งแต่ Baby Three เลย อ่ะ ไหนน่าจะเปิด แกะฉีกเลยนะคะ อืม ว้าว เราได้หน้ากล่องนะคะ นี่นะคะ แล้วก็มีสายด้วยค่ะ อ่ะอย่างต่อไปเอาเป็น Cry Baby Powerpuff Girl นะคะ แกะกัน อืม อืม เราได้เป็นบัสซัมนะคะ ต่อไปก็เป็นซาริโอค่ะ โอ้ เราได้ My Melody นะคะ กระสายให้เหมือนกันค่ะ บ๊ายบายค่ะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย